เออคือกัน
อืม
รักอีไหม
จริงเหรอเนี่ย
เออ
แกก็มีความรัก
เออมีความรักเหมือนกันรักไอ้ไหมแต่ไอ้ไหมดูท่าทางไม่มีใจให้กูเลย
ทำไมวะ
อ่ะมันไปชอบกันใกล้เหม็นยังมา กูพยายามที่โอ้ยทุกวิถีทางซื้อนุ่งมาฝากซื้อนี่มาฝาก มันก็ไม่มีใจให้กูเลยสักนิ
มึงพูดไปเรื่อยๆเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเหรียญมึงก็ต้องมา
ด อ่ะ เออเห็นดิ
ขอบคุณครับ
นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ กูอยากเป็นเด็กน้อยเด็กกูได้ออกก่อน
ในตอนนี้ ชะเมา
ฮะ
แกรู้ไหม
ครับ
ฉันตั้งใจไว้แล้ว
เออ
วันนี้เนี่ยฉันจะไปดักเจอกับสมร บอกความรักกับเขาแกเห็นว่าจะดีไหม
เออ ดีดีรีบเด่นว่าลิเกเดินแล้วเวิกเลยดูดูน่ะ พระเอกหลายหลายนะพระเอกบอยผิวบางพระเอกพรชัย
นี่
เต็มเลยพระเอกหลังลงแน่นเอียดจักตะลุกไปเมากันไหนหมด
รู้บ้างไหม มันเป็นคนที่เปลี่ยนคนที่สี่เลยนะพรชัยเนี่ย
แน่
พี่ชายผมเอง
ถึงว่ามัน
เปลี่ยนคนที่สี่แต่งหน้าเสร็จตั้งแต่ก่อนคนแรกจะแต่งหน้าอีก
เออเดินกินพอลิเกวลโต้เลยเนาะ เพราะไม่มีตอนเต้นก็เดินลงซื้อของกินยังไงเนี่ย
มุ่งหน้าเดินทาง ในครั้งนี้ ถ้าชนะไม่ชาทีเอ่ย มุ่งหน้าไป
ไปไปหาคน